เพราะว่าในระหว่างที่กำลังขับรถคันที่เพิ่งซื้อดังกล่าวอยู่จู่ๆก็เกิดไฟลุกท่วมขึ้นทั้งคันเลยครับเพราะพี่แอนเนี่ยเอาของลูกค้าที่เขาไม่อนุญาตมาใส่เขาเลยอาฆาตนั่นเองครับ สวัสดีวัยรุ่นทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับผม F Pongpitak คนเดิมอีกแล้วครับปรบมือฮะ ถามว่าทำไมต้องปรบมือเพราะวันนี้เราอยู่ในรายการที่จริงจังและใช้คำว่าหลายหลายคนเนี่ยรอคอยกันอย่างแน่นอนนั่นก็คือรายการเรื่องสยองนั่นเองครับสำหรับรายการเรื่องสยองนะครับมีหลายหลายคนถามมาจาก EP ที่แล้วว่าพี่สรุปรายการนี้มันคือรายการอะไรวะคือต้องบอกตรงว่ารายการเรื่องสยองนั้นคือรายการที่นำเรื่องราวของผู้ชมทางบ้านหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่แบบมาแชร์ประสบการณ์ผ่านพันทิปผ่านเว็บนู้นเว็บนี้เอามาแชร์ให้คุณผู้ชมฟังนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยเคยเจอประสบการณ์เรื่องผีเรื่องความเชื่อเรื่องลี้ลับอะไรกันมาบ้างซึ่งต้องบอกเลยว่าเท่าที่ผ่านมาก็มีหลายเรื่องที่น่ากลัวแล้วก็มีหลายเรื่องเนี่ยที่น่าแปลกใจพอสมควรเลยเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครอยากจะออกเรื่องสยองและคิดว่ามีเรื่องราวที่น่ากลัวและอยากจะมาแชร์กันสามารถเขียนเรียงความยาวหรืออยากจะส่งเป็นลิงก์กระทู้พันทิปหรือลิงก์กระทู้เว็บนู้นเว็บนี้สามารถส่งมาได้นะครับได้ที่เมลที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับก็ส่งกันมาเยอะแล้วกันถ้าเรื่องไหนได้ออกคลิปก็ยินดีด้วยแล้วกันนะครับโอเคมากลับเข้ามาสู่รายการของเราดีกว่าสำหรับเรื่องสยองในสัปดาห์นี้นะครับเราก็ได้เนื้อเรื่องหนึ่งนะครับมาจากเว็บพันทิปนั่นเองซึ่งต้องบอกเลยว่าเรื่องราวเรื่องนี้ค่อนข้างหลอนและน่ากลัวมากสำหรับใครนะครับที่ไปซื้อของมือสองมาจากคนที่เราไม่รู้และในราคาที่มันถูกจนมีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมาทวงของคืนตรงนี้ต้องระวังมากๆเลยนะครับไม่ใช่ว่าผมไม่ยุให้ซื้อของถูกแต่มันจะต้องมีอะไรบางอย่างที่ทำให้ของมันถูกอย่างแน่นอนเอาเป็นว่าเรื่องราวในวันนี้จะสอนคุณผู้ชมอย่างแน่นอนงั้นเพื่อเป็นการรอช้าครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเข้าไปดูในคลิปดีกว่าว่าเนื้อเรื่องในวันนี้จะเป็นยังไงนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าคลิปกันนะฮะต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อให้แม่เราด้วยและถ้าพร้อมมาแล้วงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปพร้อมๆกันเลยครับ สำหรับเรื่องราวที่มีการแชร์ลงในพันทิปนะครับวันนี้ต้องขออนุญาตก่อนเลยนะครับว่าเขาบอกว่าเรื่องราวนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงและเขาเนี่ยจะไม่มีวันลืมเลยโดยเจ้าของกระทู้นี้นะครับแทนตัวเองว่าชื่อคุณขมครับเขาบอกว่าตัวขมเองนั้นเป็นพนักงานบัญชีบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งลูกค้าส่วนใหญ่ของบริษัทเนี่ยกำลังจะเป็นชาวต่างชาติซึ่งเหตุการณ์ที่จะเล่าต่อจากนี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์หนึ่งเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นและย้ำเลยว่านี่ไม่ใช่เรื่องแต่งที่ขมจำได้ดีและจะไม่มีวันลืมเลยโดยเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยได้เกิดขึ้นในช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมานี่เองโดยกระทู้นี้เนี่ยเขาตั้งไว้ปีประมาณ 2021 2020 นะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ากันยาปีไหนนะครับแต่ก็เอาเป็นว่ากันยาในสักปีหนึ่งแล้วกันเขาบอกว่าเจ้านายซึ่งเป็นคนอังกฤษของผมเนี่ยได้เดินยกกล่องสีน้ำตาลกล่องใหญ่มากมาวางไว้ที่หน้าห้องบัญชีก่อนที่จะเปิดประตูเข้ามาเรียกคนในห้องเนี่ยให้ลงกันไปช่วยขนของด้วยความที่ถูกเจ้านายสั่งผมกับพี่ยาพี่แอนเนี่ยก็เลยรีบลงไปช่วยโดยของที่ช่วยกันยกขึ้นมานั้นเป็นกล่องกระดาษสีน้ำตาลขนาดใหญ่เหมือนกับกล่องแรกที่เจ้านายได้ยกขึ้นมาเลยแต่ละกล่องเนี่ยบอกตรงค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักหนักพอสมควรเลยผมและพี่ยาเนี่ยก็เลยช่วยกันขนกัน2คนส่วนพี่แอนเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเนี่ยช่วยขนขึ้นมาด้วยและหลังจากที่ขนมาวางรวมกันจนเสร็จโทรศัพท์ของเจ้านายเนี่ยก็มีสายเข้ามาพอดีเจ้านายเนี่ยจึงหันมาพูดขอบคุณพนักงานทุกคนก่อนจะรีบรับสายมือถือที่เข้ามาและเดินไปยังห้องทำงานของตัวเองทันทีเลยนั่นเองผมพี่ยาและพี่แอนมองดูบรรดากล่องที่มีขนาดใหญ่ที่วางตรงหน้าด้วยความสงสัยแต่ก็ไม่รู้ว่าของที่เจ้านายขนมาเนี่ยมันเป็นอะไรด้วยความที่อยากรู้อยากเห็นก็อยากเปิดดูนะแต่อีกใจก็ไม่กล้าดูเพราะมันเป็นของเจ้านายอ่ะมันจะถือวิสาสะเกินไปทั้ง3คนเนี่ยก็เลยตัดสินใจเลิกสนใจและเดินกลับไปทำงานต่อนั่นเองซึ่งเย็นในวันนั้นเองตอนที่เลิกงานเนี่ยด้วยความที่ผมเนี่ยเป็นน้องเล็กสุดเลยได้รับหน้าที่ให้เป็นคนเนี่ยคอยล็อกประตูห้องบัญชีทุกครั้งและพอถึงเวลาพี่ยากับพี่แอนก็เดินออกจากห้องไปก่อนปกติพี่ยาเนี่ยมักจะยืนรอผมล็อกประตูให้เสร็จก่อนแล้วจึงเดินลงไปข้างล่างแต่วันนี้แฟนพี่ยาเนี่ยมารับเร็วด้วยความเกรงใจประกอบกับที่ผมเนี่ยตั้งใจว่าจะเข้าห้องน้ำก่อนจะลงไปข้างล่างด้วยผมเลยบอกพี่ยาเนี่ยให้พี่ยาเนี่ยลงไปก่อนเลยเดี๋ยวจะจัดการอะไรเสร็จแล้วแล้วรีบตามไปนั่นเองซึ่งห้องน้ำตรงนั้นเนี่ยมันเป็นห้องน้ำตรงข้ามกับกล่องที่เจ้านายวางไว้พอดีผมเนี่ยมองบรรดากล่องเหล่านั้นที่วางเรียงกันอย่างเป็นระเบียบซึ่งผมเนี่ยก็ไม่ได้ใส่ใจนะแล้วก็เดินเข้าห้องน้ำไปและในช่วงที่กำลังทำธุระส่วนตัวในห้องน้ำนั้นผมก็ได้ยินเสียงเหมือนคนเดินไปเดินมาอยู่ที่หน้าห้องน้ำซึ่งผมคิดว่าคงเป็นพี่พนักงานคนที่รับผิดชอบปิดออฟฟิศละมั้งคงขึ้นมาเช็คว่ามีพนักงานคนอื่นหรือเปล่าแหละซึ่งผมเนี่ยก็ได้ยินเสียงเดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กอยู่สักพักจู่ๆก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น3ทีผมเลยรีบตะโกนออกไปว่าอ๋อผมอยู่ในห้องค่ะผมอยู่ในห้องเดี๋ยวจะรีบลงไปแล้วหลังจากตะโกนบอกเสร็จผมก็รีบจัดแจงตัวเองทันทีแต่พอหลังจากที่ผมเนี่ยตะโกนตอบกลับไปนั้นปรากฏว่าทุกอย่างมันเงียบเชียบแบบไม่มีใครตอบกลับมาเลยและเสียงเท้านั้นก็ได้หายไปแล้วด้วยผมเนี่ยจึงรีบจัดการตัวเองเสร็จที่เรียบร้อยให้เร็วที่สุดเลยเพราะรู้สึกว่ามันเริ่มแปลกแล้วแล้วก็ได้เปิดประตูออกมาซึ่งตอนนี้เนี่ยรู้เลยทันทีว่าข้างนอกเนี่ยเริ่มมืดลงแล้วบรรยากาศข้างในเนี่ยเริ่มวังเวงผมเนี่ยเดินมาที่ราวบันไดและมองไปที่ชั้นลอยกับมองลงมาที่ชั้นล่างเพื่อเช็คว่ามีใครกำลังเดินอยู่ไหมแต่ทุกอย่างกลับเงียบกริบไม่มีคนเดินเหมือนอย่างตอนแรกที่ได้ยินเลยซึ่ง ระยะเวลาที่ผมออกมาจากห้องน้ำกับตอนเนี้ยคือมันแป๊บเดียวเองนะคือยังไงมันก็ต้องเห็นคนสิแต่เขาอะกลับไม่เห็นคนเลยครับซึ่งผมเนี่ยพยายามมองดูรอบๆด้วยความสงสัยในใจก็คิดเองว่าหรือว่าจะโดนเป้าวะแต่พอชั้นที่ผมทำงานเนี่ยมันคือชั้น3โดยปกติเนี่ยมันจะมีคนเดินขึ้นลงบันไดอยู่ตลอดเวลามันก็จะมีเสียงเดินอยู่ปกติอะแหละต่อให้จะเดินขึ้นหรือเดินลงมันก็ได้ยินเสียงอยู่ดีแต่ด้วยความที่ว่าคุ้นเคยกับเรื่องแปลกๆอยู่บ่อยๆผมเลยตัดสินใจรีบวิ่งลงไปข้างล่างทันทีจะอะไรยังไงค่อยว่ากันอีกทีละกันเพราะผมก็พูดตรงๆว่าผมกลัวเหมือนกันนั่นแหละซึ่งจังหวะที่ผมกำลังวิ่งลงไปที่ชั้น2นั้นผมเหมือนเห็นคนยืนอยู่ที่หน้ากล่องซึ่งทำให้ผมเนี่ยรู้สึกขนลุกขึ้นมาทันทีแต่ก็ไม่กล้าปักใจเชื่อว่าสิ่งที่เห็นนั้นมันคือผีนะเพราะอาจจะด้วยตาฝาดหรือเพราะมุมมองที่เห็นด้วยหรือเปล่าและพอลงไปถึงชั้นล่างพนักงานคนอื่นๆเนี่ยเขากลับกันหมดแล้วผมเลยรีบเดินลงไปที่สแกนนิ้วมือแล้วก็เจอพี่พนักงานที่รับผิดชอบปิดออฟฟิศอยู่ผมเลยถามพี่เขาว่าเมื่อกี้พี่ได้ขึ้นไปเช็คที่ข้างบนหรือเปล่าคะพี่พนักงานเนี่ยก็ทำหน้างงๆอ่องๆนะก่อนที่จะส่ายหน้าแล้วก็ตอบมาว่าไม่อะพี่กำลังเก็บของอยู่ชั้นล่างเพิ่งเก็บเสร็จเลยเนี่ยข้างบนไม่มีคนแล้วใช่ไหมคำตอบของพี่พนักงานเนี่ยทำขมขนลุกอีกครั้งหนึ่งเลยค่ะถ้าไม่ใช่พี่พนักงานคนนี้แล้วเสียงที่เดินอยู่หน้าห้องน้ำนั้นคือใครกันแน่ล่ะผมเนี่ยก็นึกถึงภาพที่เห็นตอนเมื่อกี้ก่อนที่จะลงมาชั้น2ว่าแบบเห็นคนยืนอยู่ตรงกล่องที่เจ้านาย วางอยู่ผมรีบส่ายหน้าพร้อมกับรีบตอบกลับไปว่า ไม่มีใครแล้วค่ะพี่พนักงานคนนั้นพยักหน้าก่อนที่จะเดินขึ้นไปชั้นบนเพื่อเช็คประตูหน้าต่างอีกครั้งหนึ่งผมบอกลาพี่พนักงานคนนั้นไล่หลังก่อนที่จะรีบสแกนนิ้วมือและรีบกลับหอทันทีเลยและเช้าวันถัดมาผมก็มาทำงานปกตินะตอนนั้นเนี่ยก็ทักทายกับพี่ยาแล้วก็ลังเลว่าจะเล่าเรื่องที่เจอเมื่อวานให้พี่ยาฟังดีไหมเพราะปกติเวลาเจออะไรแปลกๆเนี่ยก็มักจะเล่าให้พี่ยาฟังตลอดแต่คิดอีกทีเรื่องที่เจอก็แทบจะไม่มีอะไรเลยมันอาจจะตาฝาดไปเองก็ได้ผมก็เลยเลือกที่จะเก็บเรื่องนี้ไว้ในใจคนเดียวและไม่เล่าให้ใครฟังดีกว่าเวลาผ่านไปจนถึงช่วงเวลาสักประมาณเที่ยงตอนที่ทุกคนเนี่ยกำลังจะลงไปทานข้าวเที่ยงกันเจ้านายเนี่ยก็เดินขึ้นมาพอดีด้วยความสงสัยที่เก็บมาตั้งแต่เมื่อวานพี่ยาเลยเดินเข้าไปถามเจ้านายว่าข้างในกล่องคืออะไรคะเจ้านายก็ตอบพี่ยาสั้นๆว่าเป็นของลูกค้าเหมือนกับว่าพี่ยาเนี่ยยังสงสัยอยู่แล้วก็แบบทำหน้างงๆอยู่เจ้านายเลยถามพี่ยาว่ายูอยากดูไหมพี่ยาก็ทำหน้างงๆนะเพราะแบบเอ้ยของลูกค้าจะเปิดให้ดูได้ยังไงล่ะสักพักหนึ่งเจ้านายเนี่ยก็ไม่พูดไม่พร่ำทำเพลงเลยก็เปิดกล่องที่อยู่ใกล้ๆให้ออกมาดูเลยครับซึ่งภายในกล่องนั้นเนี่ยเป็นเสื้อผ้าชุดลำลองทั่วๆไปมีทั้งแบรนด์เนมแล้วก็ไม่ใช่แบรนด์เนมพนักงานคนอื่นๆที่เดินขึ้นมาพอดีเนี่ยก็เห็นของข้างในก็เลยสนใจเริ่มทยอยเข้ามาดูใกล้ๆพอเห็นว่ามีคนสนใจเยอะขึ้นเจ้านายเนี่ยก็ประกาศออกมาว่าของในกล่องนี้ขายทั้งหมดใครสนใจชิ้นไหนก็หยิบแล้วก็มาถามราคาได้เลยซึ่งแน่นอนว่าราคาเนี่ยต้องย่อมเยาแล้วก็ถูกแน่นอนผมก็นึกถึงเหตุการณ์ขึ้นมาพอดีเลยแอบเดินไปถามพี่ตรีเลขาของเจ้านายว่าพี่ตรีพี่ตรีบอสบอกว่าของพวกนี้เป็นของลูกค้าไม่ใช่หรอแล้วเอามาขายแบบนี้ลูกค้าจะไม่ว่าอะไรหรอคะพี่ตรีก็มองพนักงานคนอื่นๆที่หยิบของออกมาก่อนจะหันไปตอบผมว่าก็คงงั้นแหละถ้าลูกค้ายังอยู่นะเฮ้อ คำว่ายังอยู่ของพี่ตีมันคืออะไรอะคือผมเริ่มเอะใจแล้วนะแล้วดูเหมือนว่าพี่ตีเนี่ยจะรู้ว่าผมคิดอะไรพี่ตีเลยเฉลยให้ทันทีโดยที่ไม่รอผมถามเลยคือลูกค้าเนี่ยประสบอุบัติเหตุและเสียชีวิตพ่อและแม่ของลูกค้าเนี่ยก็เลยให้ทางเราเนี่ยช่วยจัดการของของลูกค้าของสำคัญสำคัญอย่างอื่นเนี่ยก็ส่งกลับมาให้พ่อกับแม่เขาส่วนของใช้หรือของอื่นๆที่ส่งลำบากเนี่ยพ่อแม่เขาก็บอกว่าให้ช่วยขายให้หน่อยพอฟังพี่ตรีพูดจบสิ่งที่ผมสงสัยก็กระจ่างขึ้นมาทันทีเลยพี่ตีเนี่ยมองหน้าผมราวกับให้ผมเนี่ยตอบอะไรบางอย่างผมเลยแกล้งแซวพี่ตีไปเล็กน้อยว่าแล้วพี่ตีไม่สนใจของของเขาบ้างเหรอคะของดีๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ยพี่ตีเนี่ยรีบส่ายหน้าก่อนที่จะบอกเลยว่าโอ๊ยไม่เอาด้วยหรอกผมเห็นพี่ยาเดินถือเสื้อ 2-3 ตัวเดินไปถามราคากับเจ้านายก็สงสัยเลยถามต่อไปว่าทำไมล่ะพี่ตรีพี่ตีเนี่ยเลยหันมากระซิบกับเบาๆว่าตอนยังเป็นลูกค้าคนคนนี้เนี่ยหวงของจะตายและนี่ตอนตายมันผีไปแล้วเนี่ยไม่รู้จะมาทวงของคืนตอนไหนพี่ตีเนี่ยต่อไปส่ายหน้าไปก่อนที่จะเดินลงไปชั้นล่างเพื่อทำงานต่อทันทีเลยนั่นเองส่วนผมเนี่ยพอได้ยินพี่ตีพูดแบบนั้นก็ขนลุกวาบขึ้นมาทันทีมองดูพี่ๆคนอื่นๆที่กำลังเลือกหยิบด้วยความเห็นว่าเป็นราคาถูกยังบอกไม่ถูกพยายามคิดในแง่ดีว่าคงไม่มีอะไรหรอกเพราะอย่างที่พี่ตรีว่าพ่อของแม่ลูกค้าเนี่ยเป็นคนบอกให้แบบเจ้านายเนี่ยขายของคือยังไงมันก็ต้องขายอ่ะเขาไม่ได้เอาไปทำอะไรอยู่แล้วอ่ะซึ่งมันก็เหมือนเป็นการอนุญาตแล้วล่ะแต่เมื่อไม่ใช่ของที่ขโมยมาขายก็ไม่น่าจะเป็นอะไรหรอกมั้งผมคิดในใจอยู่เงียบๆก่อนที่จะเดินออกไปที่ห้องบัญชีเพื่อทำงานต่อนั่นเองสุดท้ายเนี่ยผมก็ไม่ได้ซื้ออะไรไปเลยนะแล้วก็นั่งทำงานไปได้สักพักปรากฏว่าพี่ยากับพี่แอนเนี่ยก็ได้เดินเข้ามาโดยที่ทั้งสองต่างถือของมาเต็มแขนเลยล่ะผมเนี่ยที่เห็นแบบนั้นก็เลยแกล้งแซวไปว่าแหมได้ของมาเพียบเลยนะพี่ยายิ้มก่อนจะถามกลับมาว่าอ้าวผมไม่สนใจบ้างหรอของดีๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ยราคาถูกมากด้วยผมเนี่ยรีบส่ายหน้าแล้วก็แก้ตัวไปว่าหนูเพิ่งซื้อเสื้อผ้าไปตอนนี้หนูไม่มีเงินหรอกค่ะพี่ยาเนี่ยก็บอกมาว่าอ๋ออย่างนั้นหรอก่อนที่จะหันไปหยิบของที่เลือกซื้อมาให้ดูอีกครั้งหนึ่งซึ่งเหมือนกับว่าพี่ยาเนี่ยจะเลือกซื้อแต่พวกเสื้อยืดกับเสื้อเชิ้ตนะแต่ในขณะเดียวกันพี่แอนเนี่ยได้ทั้งเสื้อยืดเสื้อเชิ้ตกางเกงแล้วก็เข็มขัดซึ่งเหตุการณ์ก็ดูปกติไม่ได้มีอะไรนะแล้วเวลาเนี่ยก็ล่วงเลยผ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงเช้าวันหนึ่งก็มีรถซูซูกิคาริเบียนสีขาวเนี่ยวิ่งมาจอดอยู่ที่หน้าออฟฟิศพอดีพี่ๆพนักงานที่อยู่ด้านล่างเนี่ยต่างก็มองด้วยความสงสัยว่ารถคันดังกล่าวเนี่ยเป็นของใครเพราะปกติแล้วลานหน้าออฟฟิศเนี่ยลูกค้ามักจะไม่เอารถขึ้นมาจอดบนฟุตบาทส่วนมากจะเป็นรถของพนักงานที่เป็นบริษัทหรือรถของบริษัทเท่านั้นหลังจากที่สงสัยได้ไม่นานจู่ๆก็มีคนลงมาจากรถและใช่ครับคนที่ลงมาจากรถเนี่ยนั่นก็คือเจ้านายของพวกเขานั่นเองซึ่งสักพักหนึ่งเนี่ยก็ได้มีพี่ตรีเนี่ยเดินออกมาจากอีกฝั่งหนึ่งของรถด้วยแล้วพนักงานส่วนใหญ่เนี่ยที่สงสัยก็ได้เดินลงไปถามพี่ตีว่ารถของใครของบริษัทเหรอพี่ตีเนี่ยก็ได้ส่ายหน้าพร้อมกับตอบไปสั้นๆว่านี่คือรถของลูกค้าและทันทีที่พี่ตีพูดจบไปเจ้านายก็พูดขึ้นต่อเลยว่าขายนะมีใครสนใจหรือเปล่าโอ้โห เจ้านายนี่ขายเก่งขายเก่งนะครับพอพนักงานคนอื่นเนี่ยได้ยินแบบนั้นก็รีบสอบถามราคาขึ้นมาทันทีเพราะด้วยสภาพตัวรถเนี่ยค่อนข้างใหม่และขึ้นชื่อว่าเป็นของลูกค้ามาขายเนี่ยยังไงก็ต้องถูกกว่าราคาที่เขาต้องไปซื้ออย่างแน่นอนและในบรรดาพนักงานที่สนใจเนี่ยก็อยากจะซื้อรถของลูกค้าคันนั้นต่อก็มีพี่แอนรวมอยู่ในนั้นด้วยเพราะพอรู้ว่าเจ้านายประกาศขายพี่แอนก็รีบเดินเข้าไปเช็คสภาพรถทันทีก่อนที่จะเดินเข้าไปสอบถามราคาต่อและไม่กี่อาทิตย์หลังจากนั้นเจ้านายก็ตกลงขายรถคันนี้ให้กับพี่แอนโดยที่ส่งมอบทันทีณตอนนั้นเลยครับซึ่งเจ้านายเนี่ยก็ได้บอกว่าให้ตรีเนี่ยเอารถไปเช็คสภาพอีกครั้งความที่ไม่อยากไปคนเดียวนะพี่ตีก็เลยชวนขมขึ้นไปเช็คสภาพบนรถด้วยขมเองก็กำลังว่างอยู่พอดีก็เลยตกลงว่าจะไปด้วยแหละซึ่งในระหว่างที่กำลังขับรถเพื่อเอารถไปเช็คสภาพอยู่นั้นพี่ตีที่เป็นคนขับก็พูดขึ้นมาว่าได้กลิ่นน้ำมันไหมขมพอถูกถามแบบนี้ขมก็รู้สึกว่าเริ่มได้กลิ่นน้ำมันของรถขึ้นมาบ้างแล้วล่ะและในตอนนี้ทั้งขมทั้งพี่ตีเนี่ยเริ่มกังวลขึ้นมาเล็กน้อยขมถามพี่ตีก่อนเลยว่าอีกไกลไหมกว่าเราจะถึงอู่ช่างน่ะถามเสร็จแล้วก็เริ่มมองไปรอบๆแต่ตามพื้นถนนที่ขับผ่านเนี่ยก็ไม่มีน้ำมันไหลลงพื้นอย่างที่กังวลเลยนะและภายในรถเองเนี่ยก็ไม่มีจุดไหนเลยที่มีวี่แววของกลิ่นเลยด้วยแล้วหลังจากนั้นพี่ตีเนี่ยเขาพูดขึ้นมาว่าพ้นทางแยกนี้ก็ถึงแล้วจนขับรถไปสักพักแล้วก็ถึงอู่จนได้พี่ตีเนี่ยก็รีบคุยกับช่างแล้วก็บอกเรื่องของกลิ่นน้ำมันให้ช่างเนี่ยตรวจสอบหลังจากที่ช่างเนี่ยตรวจสอบสภาพรถเสร็จปรากฏว่ารถเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรอย่างที่ว่าเลยนะแล้วก็ไม่ได้มีกลิ่นน้ำมันเลยด้วยแต่สภาพรถเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแถมช่างยังชมด้วยว่าเจ้าของรถคันนี้เนี่ยดูแลรถดีมากๆพี่ตีเนี่ยพอได้แบบนั้นก็มีการคิ้วขมวดขึ้นมาเล็กน้อยและยังติดใจเรื่องกลิ่นน้ำมันอยู่เลยซึ่งทั้งผมแล้วก็พี่ตีเนี่ยยืนยันว่าได้กลิ่นน้ำมันจริงๆและยังยืนยันกับช่างด้วยนะแต่ช่างก็ยังยืนยันกลับมาว่ารถไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับคือสภาพเนี่ยดีจริงๆช่างเนี่ยได้ยินพี่ตีกับผมพูดแบบนี้ก็เริ่มทำหน้าไม่เข้าใจแล้วก็ยังวนคำถามวนไปวนมาอยู่อย่างนั้นสุดท้ายเนี่ยช่างก็ตัดสินใจเช็คให้ละเอียดกว่าเดิมนั่นเองคือเช็คทั้งภายนอกภายในเช็คทั้งบนรถใต้เบาะรถสุดท้ายก็ยังหาที่มาของกลิ่นน้ำมันไม่ได้ครับพี่ตีที่เห็นว่าผลการตรวจเช็คสภาพรถตอนนั้นออกมาเหมือนเดิมเนี่ยก็เลยขับไปที่อู่ที่รู้จักเนี่ยให้เช็คอีกรอบซึ่งไม่ว่าจะเช็คยังไงผลก็ออกมาเหมือนเดิมคือรถคันนั้นอยู่ในสภาพดีและไม่มีสาเหตุที่น้ำมันเนี่ยจะได้ออกมาได้เลยซึ่งพวกเขาก็ทำอะไรไม่ได้ครับเพราะตรวจสอบแล้วยังไงก็ไม่เจอยังไงก็ต้องแบบรีบเอารถไปส่งให้พี่แอนอยู่ดีพวกเขาทั้งสองคนก็เลยตัดสินใจขับรถกลับไปที่บริษัทและส่งมอบรถให้พี่แอนนั่นเองและเวลาก็ได้ล่วงเลยผ่านไปจนถึงเช้าวันหนึ่งตอนที่ผมเนี่ยกำลังเดินเข้ามาที่ห้องบัญชีเพื่อเริ่มงานในวันนั้นอยู่ในจังหวะที่กำลังเปิดประตูมานั้นผมเห็นเงาของผู้ชายกำลังยืนจ้องพี่แอนที่กำลังนั่งทำงานอยู่ข้างๆเลยเฮ้ยเห็นเป็นเงาอ่ะมันเป็นเงาไม่ได้เป็นคนเลยนะแวบแรกผมตกใจเกือบร้องทักออกมาเลยแต่ยังดีที่ตั้งสติไว้ได้พอหันกลับไปอีกทีเงานั้นเนี่ยก็ได้หายไปแล้วครับพี่แอนเงยหน้าขึ้นมามองผมพร้อมกับทักทายว่าขมมีอะไรหรือเปล่า ผมเลยเฉยๆไปว่าวันนี้พี่แอนมาทำงานเช้าจังเลยพี่แอนก็หัวเราะเบาๆก่อนจะบอกไปว่ามันก็เป็นปกติของพี่นะผมก็ยิ้มแห้งๆนะแล้วก็รีบเดินไปที่คอมพิวเตอร์ตัวเองเพื่อจะเริ่มงานทันทีเลยและในระหว่างที่กำลังเปิดคอมพิวเตอร์อยู่นั้นด้วยความสงสัยผมจึงแอบหันไปมองพี่แอนอีกครั้งหนึ่งเพราะผมจำได้แม่นเลยว่าเงาที่ยืนจ้องพี่แอนอยู่นั้นเป็นเงาเดียวกับเงาที่ผมเห็นที่ยืนเฝ้ากล่องกระดาษในวันนั้นเลยพี่แอนก็รู้สึกว่าเหมือนผมแอบมองเป็นระยะระยะก็เลยอดใจที่จะถามไม่ได้สุดท้ายพี่แอนก็เลยถามผมออกมาว่าผมมีอะไรหรือเปล่าพี่รู้สึกว่าเรามองพี่บ่อยมากเลยนะผมที่พอถูกถามแบบนั้นก็ทำตัวไม่ถูกเลยจะบอกพี่แอนไปตรงๆว่าเห็นเงาผู้ชายยืนจ้องหน้าอยู่ก็ใช่เรื่องพี่แอนคงได้แจกบทด่าใส่เป็นชุดแหละแต่เพราะส่วนตัวพี่แอนเป็นคนไม่ชอบเรื่องแบบนี้ที่สุดอยู่แล้วใครจะมาเล่าให้แกฟังแกก็จะเดินหนีทันทีโชคดีที่พี่ยาเนี่ยเปิดประตูเข้ามาพอดีผมเลยเนียนสวัสดีพี่ยาไปก่อนซึ่งพี่ยาเนี่ยมาถึงก็ชวนแอนคุยเรื่องรถทันทีพี่แอนเนี่ยก็เลยลืมเรื่องพูดค้างไว้กับผมอยู่และไปคุยกับพี่ยาต่อเลยนั่นเองปรากฏว่ารถที่พี่แอนซื้อต่อไปจากลูกค้านั้นพี่แอนเนี่ยตั้งใจจะซื้อให้ลูกสาวเพราะว่าลูกสาวพี่แอนเนี่ยอยากได้รถรุ่นนี้มานานแล้วโดยทันทีที่ได้รถนั้นมาลูกสาวพี่แอนก็ตั้งใจว่าจะขับไปเที่ยวต่างจังหวัดกับแฟนซึ่งพี่แอนเนี่ยก็พูดคุยรายละเอียดเกี่ยวกับการเที่ยวลูกสาวให้พี่ยาฟังซึ่งมันก็ไม่ได้มีอะไรนะหลังจากนั้นผมก็ไม่ได้เห็นอะไรเหมือนกันแล้วก็แบบเวลาก็ล่วงเลยผ่านไปเป็นเวลาประมาณสัก 3-4 วันซึ่งจะบอกเลยว่า 3-4 วันที่ผ่านมาเนี่ยในช่วงเวลาเช้าๆที่ผมเปิดประตูเข้ามาในห้องบัญชีหรือในช่วงที่พี่แอนเนี่ยอยู่คนเดียวนั้นผมมักจะเห็นเงาผู้ชายคนนั้นเนี่ยยืนจ้องพี่แอนอยู่บ่อยๆจริงๆเงานั้นเนี่ยไม่ได้ทำอะไรนอกจากยืนจ้องอย่างเดียวเลยนะจนนานๆไปผมเริ่มสงสัยผมก็เลยคิดเอาเองว่าคงเป็นเพราะพี่แอนเนี่ยซื้อรถแน่ๆแต่มันก็ไม่สมเหตุสมผลอีกเพราะว่าแม้พี่แอนจะเป็นคนซื้อรถแต่คนที่เอาไปใช้คือลูกสาวพี่แอนไม่ใช่หรอไม่ใช่ตัวพี่แอนเองนี่เพราะวันนั้นเนี่ยพนักงานหลายคนเนี่ยก็แบบทั้งซื้อของซื้อรถแล้วก็มีการเข้าไปดูของเยอะแยะมากมายแต่ทำไมต้องเป็นพี่แอนล่ะผมก็ได้แต่สงสัยนะแล้วก็ไม่สามารถทำอะไรได้จนสุดท้ายเนี่ยก็ได้ปล่อยเวลาล่วงเลยไปและในวันถัดมาสีหน้าของพี่แอนที่เจอครั้งแรกในวันนั้นเนี่ยก็ดูซีดเหมือนคนไม่มีแรงด้วยความเป็นห่วงเนี่ยผมได้เดินเข้าไปถามว่าพี่แอนพี่ไหวไหมพี่แอนพอได้ยินเสียงผมเนี่ยก็มีอาการผวาเล็กน้อยแต่พอมองดูดีแล้วก็เห็นว่าเขาพยักหน้าตอบนะแล้วก็ตอบกลับมาว่าไหวไหวเมื่อคืนแค่นอนไม่ค่อยหลับเฉยๆไม่มีอะไรหรอกผมเห็นพี่แอนไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาอะไรเลยทิ้งท้ายไปว่าถ้ามีอะไรให้ช่วยบอกได้เลยนะคะหลังจากนั้นผมก็เลยเดินไปที่โต๊ะของตัวเองนั่นเองและวันนี้เนี่ยผมก็รู้มาว่าพี่แอนเนี่ยมีงานไปข้างนอกผมรอจนพี่แอนออกไปจึงตัดสินใจถามพี่ยาว่าตั้งแต่ซื้อของมามีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นไหมซึ่งเหมือนพี่ยาก็รอให้ผมถามแบบนี้อยู่แล้วเพราะคำแรกที่พี่ยาตอบมามันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องที่ผมถามเลยแต่พี่ยากลับพูดว่าพี่แอนใช่ไหม ผมมองหน้าพี่ยาแล้วรู้สึกขนลุกฟึบขึ้นมาทันทีพลางกับพยักหน้าตอบรับพี่ยาก็ขยับตัวเข้ามานั่งใกล้ๆก่อนที่จะเล่าเรื่องให้ผมฟังว่าพี่ยาเองก็เห็นเหมือนกับที่ผมเห็นเลยซึ่งเห็นมาตั้งแต่วันแรกที่พวกเขาซื้อของและซื้อรถแล้วตัวพี่ยาเนี่ยก็สงสัยเหมือนกับผมเหมือนกันว่าทำไมเงานี้จึงได้ตามแต่พี่แอนล่ะซึ่งพอได้ฟังเรื่องที่พี่ยาเล่านั้นผมเนี่ยก็เล่าย้อนกลับไปวันแรกๆที่เห็นเงาแปลกๆที่กล่องแล้วก็กลิ่นน้ำมันที่อยู่ในรถพูดกันไปได้สักพักตรงบันไดก็เกิดเสียงดังโครมทั้งผมทั้งพี่ยาเนี่ยตกใจจึงรีบไปดูปรากฏว่าพี่แอนตกบันไดค่ะผมและพี่ยาเนี่ยจึงรีบเรียกพนักงานคนอื่นมาช่วยเพราะว่าดูอาการพี่แอนแล้วน่าจะหนักมีเลือดไหลออกมาเยอะมากในตอนที่พี่แอนเนี่ยได้หมดสติไปเป็นที่เรียบร้อยทั้งผมและพี่ยาเนี่ยรีบนำตัวพี่แอนเนี่ยส่งโรงพยาบาลทันทีในวันเดียวกันนั้นก็เกิดเรื่องขึ้นกับลูกสาวพี่แอนเช่นกันเพราะว่าในระหว่างที่กำลังขับรถคันที่เพิ่งซื้อดังกล่าวอยู่จู่ๆก็เกิดไฟลุกท่วมขึ้นทั้งคันเลยครับโชคดีที่ว่าลูกสาวพี่แอนกับแฟนหนุ่มเนี่ยโดดออกมาจากรถทันเลยไม่ได้รับอาการบาดเจ็บอะไรตอนนี้พี่แอนเนี่ยได้ฟื้นขึ้นมาแล้วแล้วก็พี่แอนเนี่ยก็เกือบหมดสติไปอีกรอบเพราะว่ารู้ว่ารถที่เพิ่งซื้อให้ลูกสาวเนี่ยไฟไหม้ไปแต่พอลูกสาวโทรมาปลอบใจพอดีพี่แอนเลยยังพอตั้งสติได้นั่นเองและหลังจากที่เรื่องนี้เนี่ยผ่านไปได้สักพักไม่รู้ว่าพี่ยาถามพี่แอนยังไงพี่แอนถึงยอมเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟังโดยจุดเริ่มต้นของเรื่องเนี่ยมันเริ่มจากวันที่เจ้านายเนี่ยเรียกขึ้นไปให้ช่วยขนของในวันนั้นเขาบอกว่าวันนั้นเนี่ยทุกคนก็กำลังยุ่งๆอยู่พี่แอนเห็นนาฬิกาเรือนหนึ่งของลูกค้าแล้วอยากได้จึงพยายามขอซื้อในราคาที่ถูกกว่าตลาดมากๆเรียกว่าราคาในตลาดเนี่ยหลักล้านแต่พี่แอนซื้อในหลักแสนต้นๆเลยครับซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นการต่อราคาที่สูงมากๆแต่เพราะทางพ่อแม่ของลูกค้าเนี่ยแจ้งกับเจ้านายมาชัดเจนว่าพวกนาฬิกาเครื่องประดับอื่นๆที่มีมูลค่าเนี่ยขอให้ส่งกลับไปเพราะตัวลูกชายของเขานั้นชอบของสะสมเหล่านี้มากถือว่าเป็นของรักของหวงเลยก็ว่าได้เจ้านายเนี่ยจึงปฏิเสธพี่แอนไปอย่างชัดเจนว่าพวกนี้ไม่ขายแต่พี่แอนเนี่ยอยากได้จริงๆก็ควรจะไปซื้อตามเคาน์เตอร์แบรนด์ต่างๆของนาฬิกาเรือนนี้นะซึ่งพี่แอนเนี่ยก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นอะไรไปตามปกติเนี่ยคงตัดใจไปแล้วแต่พอยิ่งเห็นมันยิ่งรู้สึกเหมือนอยากได้เลยหยิบนาฬิการวมถึงของใช้ชิ้นอื่นๆแล้วเนียนจ่ายเงินกับเจ้านายตามราคาที่ตัวเองเสนอซึ่งช่วงนั้นเนี่ยน่าจะวุ่นเอามากๆเจ้านายเนี่ยไม่ได้เอะใจอะไรกับจำนวนเงินที่พี่แอนจ่ายมานั่นเนี่ยเลยคิดว่าน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำไมว่าผมกับพี่ยาจึงเห็นเงานั้นตามพี่แอนนั่นเองเพราะพี่แอนเนี่ยเอาของลูกค้าที่เขาไม่อนุญาตมาใส่เขาเลยอาฆาตนั่นเองครับซึ่งพี่แอนเนี่ยก็ยังเล่าให้ฟังอีกครับว่าตั้งแต่วันนั้นมาพี่แอนมักจะตื่นมากลางดึกแล้วฝันประหลาดว่าเห็นชายต่างชาติมาชี้นิ้วด่าโดยแฟนของพี่แอนเนี่ยเล่าให้ฟังว่าช่วงนั้นมักจะได้ยินเสียงพี่แอนเนี่ยละเมอคุยภาษาอังกฤษกับใครก็ไม่รู้ก่อนที่จะลุกขึ้นมาตื่นด้วยอาการผวาทุกคืนเลยและในวันที่พี่แอนตกบันไดตอนที่เดินลงมาชั้น2นั้นพี่แอนก็ได้ยินเสียงเหมือนคนวิ่งลงบันไดมาตอนนั้นมัวแต่คุยโทรศัพท์กับลูกค้าอยู่เลยไม่ได้หันกลับไปดูทำได้แค่เดินหลบข้างทางให้เพราะคิดว่าคงเป็นผมหรือพี่ยารีบลงไปเจอลูกค้าด้านล่างละมั้งแต่พอเสียงวิ่งนั้นประชิดด้านหลังปุ๊บเสียงวิ่งก็หายไปเฉยๆด้วยความสงสัยพี่แอนเลยหันกลับไปดูภาพที่เห็นคือชายชาวต่างชาติที่พี่แอนมักจะฝันเห็นบ่อยๆยืนตะโกนใส่หน้าพี่แอนว่า ไม่ซึ่งแปลว่าของฉันนั่นเองพี่แอนเนี่ยตกใจสะดุ้งจนลืมว่ากำลังยืนอยู่ตรงบันไดเผลอก้าวถอยหลังและตกบันไดในที่สุดนั่นเองและแน่นอนว่าเรื่องราวเรื่องนี้พี่แอนเนี่ยก็ขอโทษเจ้านายแล้วก็พ่อแม่ของลูกค้าไปแล้วพร้อมกับส่งนาฬิกาเรือนนั้นกลับคืนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยและดูเหมือนว่าเรื่องนี้เนี่ยจะไม่จบเพียงเท่านั้นเพราะวันที่เกิดเรื่องกับพี่แอนนั้นในช่วงเวลากลับที่พี่ยาเนี่ยได้มีโอกาสพูดคุยกับลูกสาวพี่แอนที่เดินทางมาเฝ้าพี่แอนพอดีเนี่ยเขาเนี่ยก็ได้เล่าถึงเหตุการณ์ไฟไหม้บนรถว่าคืนก่อนที่จะออกเดินทางเนี่ยก็ฝันแปลกๆเหมือนกันฝันว่าตัวเองกำลังขับรถอยู่แล้วเห็นเป็นชายชาวต่างชาติเนี่ยยืนชี้นิ้วลูกสาวพี่แอนเนี่ยเลยตกใจแล้วก็ตื่นขึ้นมานั่นเองซึ่งพอเล่าให้แฟนฟังแฟนก็ปลอบใจแล้วก็บอกว่ามันเป็นเพียงแค่ฝันไม่มีอะไรหรอกตัวลูกสาวพี่แอนเนี่ยก็ไม่ได้คิดอะไรมากแล้วจนกระทั่งในวันที่เดินทางในระหว่างที่ขับรถอยู่ไปเรื่อยๆนั้นลูกสาวพี่แอนเนี่ยก็เริ่มได้กลิ่นน้ำมันแรงขึ้นและในตอนที่สังเกตเห็นว่าฝากระโปรงรถเนี่ยเริ่มติดไฟช่วงที่ชุลมุนตั้งสติอะไรไม่ได้ลูกสาวพี่แอนก็ได้ยินเสียงเหมือนตะโกนแล้วก็ตะคอกข้างหูว่า get out เท่านั้นแหละลูกสาวพี่แอนเลยรีบบอกให้แฟนกระโดดลงรถแบบไม่สนใจข้าวของที่อยู่ในรถเลยนั่นเองครับซึ่งนับว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องมากเพราะทันทีลงจากรถนั้นไฟก็ลามไปทั้งคันทันทีลูกสาวพี่แอนมองภาพไปที่รถและไม่อยากจะคิดเลยว่าหากตัดสินใจกระโดดช้ากว่านั้นจะเกิดอะไรขึ้นนั่นเองและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของการทวงคืนของนั่นเองครับต้องบอกเลยว่าเล่าแล้วขนลุกนะคือมันอาจจะไม่ได้เห็นแบบว่าโผงผางหรือแบบนู่นนี่นั่นน่ะและด้วยความที่ว่าเป็นผีฝรั่งอ่ะมันอาจจะแบบอาจจะงงงอื้อๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแบบเพราะมันเป็นศัพท์ฝรั่งอะเนาะแต่ด้วยองค์ประกอบเรื่องโดยรวมเนี่ยก็คือมันเป็นการซื้อของมือสองจากคนที่เสียชีวิตเว้ยซึ่งจริงๆอะการซื้อของมือสองไม่ใช่เรื่องที่ผิดเพราะถ้าเกิดเป็นของมือสองที่เขาอนุญาตให้ขายแล้วหรือแบบพ่อแม่ของผู้เสียชีวิตเนี่ยได้อนุญาตแล้วมันก็โอเคแต่บางสิ่งบางอย่างที่เขาไม่ได้อนุญาตแต่เราอยากได้เราไปทำยังไงก็ได้ให้เราได้มาเนี่ยคือเขาก็ต้องไม่ยอมแน่นอนซึ่งผมมองว่าเคสนี้เนี่ยเป็น case study ได้เลยก็ว่าได้เอาเป็นว่าเรื่องราวเรื่องนี้นะครับน่าจะสอนให้ใครหลายคนนะครับที่จะซื้อของมือสองโดยที่ไม่สนใจราคาไม่สนใจที่มาหรืออยากได้กูก็ต้องได้เนี่ยเรื่องนี้น่าจะสอนได้เยอะเลยครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครชื่นชอบเรื่องนี้และคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยสอนใครได้หรือว่ามีใครรอบตัวทำแบบนี้อยู่ลองส่งเรื่องนี้ไปให้คนคนนั้นดูก็ได้ครับเพื่อจะได้เตือนสติเขาได้แล้วกันนะผมต้องบอกก่อนว่าไม่เชื่อไม่เป็นไรแต่ผมเชื่อเลยว่าหนึ่งอย่างถ้าผมตายไปแล้วผมมีของที่ผมรัก ถ้าผมหวงผมก็มาครับเอาว่าถ้าเกิดท่านชื่นชอบกันในวันนี้ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อพลาดคลิปใหม่ด้วยและถ้าเกิดท่านอยากให้มีคลิปใหม่ๆแบบนี้อีกหรือว่ามีเรื่องเล่าอะไรน่ากลัวน่ากลัวอยากจะมาแชร์นะครับใต้คลิปนี้มีเมลสำหรับส่งอยู่ก็สามารถส่งลิงก์ที่เป็นกระทู้เด็ดๆหรือเป็นเรื่องประสบการณ์หลอนที่แบบเขียนเป็นแบบหน้ากระดาษ A4 ยาวๆมาเลยก็ได้เช่นกันครับเอาเป็นว่ายังไงก็รอดูอยู่แล้วกันนะจ๊ะเอาว่าวันนี้ก็ท่านละกันช่องการอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับผมคำพูดจาไม่สุภาพผมต้องขอกราบประทานอภัยด้วยรักกันชอบกันก็เป็นกำลังใจกันด้วยนะเจอกันสัปดาห์หน้าวันนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันไปละบ๊ายบาย ปู